สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด นะครับ อสมเหลือเวลาทำสองวันครับ ยี่สิบสี่ วันนี้ และพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกแปด ครับทำอะไรครับ ทำรายงานอสมหนึ่งครับ เพราะว่าถ้าทำรายงานอสมหนึ่งส่งทางแอป Smart อสม จึงจะได้รับเงินค่าป่วยการนะครับ ค่าป่วยการของเดือนธันวาคมที่เราปฏิบัติงานอยู่ขณะนี้แหละ อย่าลืมนะครับ เหลือเวลาทำสองวัน แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็คิดว่าอสมคงทำไปหมดทุกคนแล้วนะครับ แต่ที่ทำคลิปนี้มาเตือนก็เพราะว่าการป้องกันท่านลืมนะครับ คือพอไปนึกขึ้นได้อีกครั้งวันที่ ยี่สิบหก ธันวา โน่นมันก็เกินเวลาเขาแล้ว การทำรายงานอสมหนึ่งที่จะทำให้ได้เงินค่าบริการเดือนละ สองพัน บาท เขาให้ทำส่งในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงไม่เกิน ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ เดือนละครั้งนะครับ ส่วนการส่งรายงานอสมหนึ่ง ร่วมกับส่งรายงานลูกน้ำยุงลายทุกวันศุกร์นั้น อันนั้นเป็นการทำไปตามงานปกติ ไม่ส่งผลอสมหนึ่งในส่วนนั้นไม่ส่งผลให้ได้รับเงินค่าบริการนะครับ การส่งผลให้รับเงินค่าบริการเดือนละ สองพัน บาทนั้นทำในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ธันวาของแต่ละเดือนนะครับ เอาต่อไปก็จะให้ดูปฏิทินการจ่ายเงิน สองพัน บาท ค่าบริการอสม ซึ่งจะมีการโอนในเดือนมกราคม หกเก้า จนถึงกันยายน หกเก้า โอนวันไหนบ้าง ชมตารางปฏิทินการจ่ายเงินครับ อสมนะครับ ค่าบริการ สองพัน บาทนะครับ ของเดือนธันวาคมนะครับ โอนวันที่ สิบห้า มกราคม หกเก้า นะครับ ของเดือนมกรา หกเก้า โอน สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ของเดือนกุมภาพันธ์ หกเก้า โอน สิบสาม มีนาคม หกเก้า ของเดือนมีนาคม หกเก้า โอน สิบ เมษายน หกเก้า ค่าบริการเดือนเมษายน หกเก้า โอน สิบห้า พฤษภาคม หกเก้า ค่าบริการอสม สองพัน บาท เดือนพฤษภาคม หกเก้า โอน สิบห้า มิถุนายน หกเก้า ค่าบริการเดือนมิถุนายน หกเก้า โอน สิบห้า กรกฎาคม หกเก้า ค่าบริการเดือนกรกฎาคม หกเก้า โอน สิบสี่ สิงหาคม หกเก้า ค่าบริการของเดือนสิงหาคม หกเก้า โอน สิบห้า กันยายน หกเก้า และค่าบริการเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ก็คือเดือนกันยายน หกเก้า โอน สิบห้า ตุลาคม หกเก้า นะครับ ส่วนปฏิทินการจ่ายเงินอสมเดือนละ สองพัน บาท ปีงบประมาณ สองห้าเจ็ดศูนย์ เป็นต้นไปก็คือตั้งแต่ค่าบริการของเดือนตุลาคม หกเก้า เป็นต้นไปก็โน่นๆแหละครับ ใกล้จะสิ้นปีงบประมาณโน่นแหละ กรมบัญชีกลางที่จะทำรายละเอียดออกมาอีก ก็จะนำมาเสนอเป็นระยะระยะนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ ปฏิทินการจ่ายเงินค่าบริการอสมตลอดทั้งปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ของอสมนะครับ ก็ปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาหกแปด จนถึงเดือนกันยายน สองห้าหกเก้า จ่ายวันไหนก็ตามตารางที่พี่น้องอสมเห็นอยู่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ